หนูรักพี่นะคะ
อุ๊ยรักครับผม
อุ่นไหมอุ่นไหมอุ่นว่าอุ่นว่า แซ่บครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากอะดูกล้าใส่เต็มที่เลยดูแบบว่าเหมือนเขาอยู่ในโลกของเขาเองจริงแล้วเต้นให้คนดูอะไรแบบนี้
มองตา10 วิแล้วจูบปากแบบดูดดื่ม
1 2 3
1 2
3 4
นั่งอีกแล้ว เห็นปะเห็นปะการังปะ มุมไหนบอกเลยครัช
เป็นคนสีชมพูฮะ
อ๋อเป็นคนมีความรักอุ้ย
พระเจ้าลงโทษ พระเจ้าลงโทษ
หนูดูหนูสังเกตตลอดนะเห็นหนูแบบนี้คืออะถ้าหนูไม่เดินอะ ถ้าหนูไม่เดินนำอะไม่เดินนำหนูก็อยู่ท้ายสุด แล้วถ้าเกิดหนูลองอยู่ตรงกลางอะ พี่ปาร์คก็จะให้พี่อะอยู่ข้างหลังหนูแล้วพี่ปาร์คต่อหลัง
จริงเหรอ
จริง มันเป็นแบบนั้นพี่ไม่รู้เพราะว่าพี่ เหมือนพี่เดินอยู่ในเกมแล้วหนูอยู่ข้างนอกเกมหนูดูออก
พี่ไม่รู้จริงๆหรือพี่แกล้งไม่รู้พี่จะสู้กันกับ ยิ้มไหม
พี่ก็จะทำตัวของพี่อยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างนี้คือก็แบบเนี้ย คือคุณเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเหรอ หรือว่าคุณเพิ่งเป็นตอนที่มันอยู่อย่างเงี้ย หนูแยกไม่ออกกับคนนี้นะหนูแยกไม่ออกว่าตกลงเธอเป็นคนแบบไหนอะ ก็นักแสดงอะค่ะ เขาก็ต้องใช้วิชาชีพของเขาอะค่ะ
เปลี่ยนที่นั่งกับเพศเดียวกันเอาตรงนู้นก็ได้มันไม่มีคนอยู่แล้วแหละ
เราอยู่นี่
เฮ้ยตรงเนี้ยดี
ฮัลโหลกูอยู่นี่มึงไม่เห็นกูหรอกูก็นั่งอยู่นะ
มาทำอะไรที่นี่ก็ไม่รู้อ่ะเหมือนอยู่ๆหนูมาให้คนเขาเกลียดหนูโดยที่แบบหนูไม่ได้ทำอะไรอ่ะหนูแค่เป็นตัวหนูมันก็ผิดแล้วอ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเมย์เกลียดพี่หรือว่าไม่ชอบพี่นะแต่แค่เมย์แบบรู้สึกแบบไม่โอเคกับพี่เฉยๆนะ เมย์ขอไม่สนิทเพราะว่ามันเมย์ไม่ชอบผู้หญิงแบบผู้หญิงจ๋านิสัยอะ
พี่ปาร์คมีสิทธิ์เลือกค่ะมีสิทธิ์ที่จะเปิดใจมีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้หนูแค่รู้สึกว่า บางเวลา แบบหนูไปอยู่ตรงนั้นทำไม หนูรู้สึกดีที่ได้อยู่กับพี่ แต่มันไม่ใช่ที่ของหนูอ่ะ หนูก็ จะสู้ต่อค่ะ
อย่าเสียใจเลยนะ อย่าร้องไห้เพราะพี่เลยพี่แบบ พี่เห็นน้ำตาผู้หญิงแล้วพี่ก็รู้สึกแย่มากเหมือนกันพี่จะร้องไห้เหมือนกัน